เมื่อเซียนหญิงผู้ถือพลังแห่งจิตวิญญาณทั้งสี่ต้องลงมาเผชิญด่านเคราะห์ในโลกมนุษย์ โชคชะตากลับพาเธอมาพบเจอเขาอีกครั้ง คนที่เคยรัก เคยเจ็บและไม่อาจลืม โปสเตอร์ซีรีส์จีนเรื่องใหม่ โศลกรักใต้เงาแค้นเป็นแนวแฟนตาซีเทพเซียน ดราม่า รักโรแมนติก มีทั้งหมด 32 ตอน รอปักหมุดรับชมที่ TrueID นะคะ เรื่องนี้ได้นางเอกสาวสวยไป๋ลู่รับบทหลี่ชิงเยว่ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มเจิงซุนซีรับบทไป๋จิ๋วซือ เรื่องย่อนะคะจะบอกเล่าเรื่องราวนะดินแดนเทพเซียนที่แสนสงบงามหลี่ชิงเยว่เซียนหญิงผู้ถือพลังแห่งจิตวิญญาณทั้งสี่ถูกโชคชะตานำพาให้ลงมาเผชิญด่านเคราะห์ในโลกมนุษย์ ด่านที่ไม่ใช่แค่บททดสอบของพลังและบารมี แต่มันคือบททดสอบของหัวใจ ที่นี่นะคะนางเอกจะได้มาเผชิญพบกับไป๋จิวซือ ปรมาจารย์แห่งสำนักต้าเฉิง ผู้เคยเป็นทั้งคู่บำเพ็ญเพียรและคนที่นางเอกเคยรักสุดหัวใจ แต่หากการกลับมาครั้งนี้ไม่ได้มาพร้อมกับคำว่าความสุข หากเต็มไปด้วยบาดแผล ความเข้าใจผิด และอดีตที่นางเอกไม่เคยได้รับการเยียวยา เมื่อทั้งสองต้องร่วมมือกันนะคะ เพื่อปกป้องโลกมนุษย์จากภัยเคราะห์ครั้งใหม่ ความรักครั้งเก่าเริ่มกลับมาเบ่งบาน แต่ก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคทั้งศัตรูภายนอก ในด่านเคราะห์ที่เต็มไปด้วยอันตราย ความรู้สึกเก่าๆจึงกลับมาทบทวนวนเวียนอีกครั้ง แต่รักครั้งนี้จะผ่านด่านเคราะห์กรรมไปได้หรือไม่ หรือว่าจะถูกสวรรค์พรากไปอีกหน รอปักหมุดรับชมที่ TrueID นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ